สวัสดีครับ สมิธครับ แนะนำโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งตัวครับผม วันนี้เป็นของ ASUS ครับ ด้านนอก ใหม่สุดๆครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ด้านในสวยๆเลยครับผม ตัวนี้หน้าจอ 14 นิ้วนะครับ เป็นของ asus k4oin ครับผมCPU เป็น Core 2 Duo นะครับ T6500 นะครับ Hard Disk 160 กิก RAM 2 กิกครับผม หน้าจอ 14 นิ้วตัวนี้ผมลง Windows 7 นะครับ พร้อม Office ใหม่ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเปลี่ยนคีย์บอร์ดให้ท่านนะครับ ตัวนี้ใหม่เอี่ยมนะครับ ไม่เคยใช้งานนะครับ เป็นคีย์บอร์ดของนอกนะครับ เพราะฉะนั้นคือผมจะแถมสติ๊กเกอร์ภาษาไทยไปให้ท่านติดนะครับ ท่านยังใช้ได้อีกนานนะครับ ตัวนี้เมาส์ก็ใช้ได้นะครับ สวยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทั้งจอนะครับ ทั้งคีย์บอร์ด ทั้งแป้นนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้จุดด้อยบ้างนะครับ จุดด้อยคือตัว CD ใช้ไม่ได้ครับ ข้อที่ 1 ครับ ข้อที่ 2 ครับ ตัวไม่มีฝาครอบบานพับทั้ง 2 จุดนะครับ ข้อที่ 3 คือตัวนี้ไม่มีก้อนแบตเตอรี่ให้ท่านนะครับ ท่านต้องใช้ตัว adapter charger ตลอดการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความไวอินเทอร์เน็ตนะครับ ไหลปื๊ดๆครับ ลื่นๆนะครับ แถมลำโพงดังสวยดังนะครับ เสียงเพราะด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับผม จัดไปเลยครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ